สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาตามติดภารกิจของทีมช้างศึกกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับ U19 ปีมีลงเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกไปเตะที่โอมานนะครับสนามกลางแต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยคือโอมานซึ่งเราจะเจอในเกมนัดสุดท้ายแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่มันน่าสนใจก็คือว่าทีมไทยชุดนี้ภายใต้การคุมทีมของซัลบาดอร์ไบโรกาเซียกุนซือความหวังของแฟนบอลไทยหลายคนนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคาดหมายว่าเขาทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้ดีกว่านี้แต่แน่นอนครับในเวทีอาเซียนเราเห็นถึงปัญหามากมายแล้วก็ค่อยๆนะครับปรับแก้กันมาจนในที่สุดเนี่ยผมตามติดมาต่อเนื่องนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังถึงการเตรียมทีมตั้งแต่ช่วงก่อนประกาศรายชื่อแล้วก็ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยและผมเชื่อว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราจะเอาตัวรอดได้แต่เกมมันจะสวยหรือเปล่าผมไม่การันตีแต่การเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วย ทีมที่อยู่ในกลุ่มนะครับทั้งอัฟกานิสถานทั้งฟิลิปปินส์และก็โอมานจะหนักก็คงเป็นโอมานฟิลิปปินส์เราเคยเจอแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่งานที่เราจะประมาทก็คงจะต้องพยายามนะครับเล่นเพื่อได้ผลการแข่งขันไว้ก่อนส่วน character ของทีมอาจจะได้เห็นมากขึ้นนะครับจากการที่มีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาผสมในรายการนี้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูความพร้อมนะครับก่อนที่เกมแรกจะแข่ง 14 กันยายนเจอกับทางอัฟกานิสถานเด็กไทยชุดนี้กับซัลบาดอร์ไบโรกาเซียนั้นทำงานร่วมกันอย่างไรบ้างครับทีมชาติไทย U20 ครับเดินทางถึงโอมานเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครตามข่าวต่อเนื่องก็คงจะเห็นภาพบรรยากาศอยู่บ้างก็จะไปลงแข่งขันในรอบคัดเลือกของทัวร์นาเมนต์สำคัญเลยนะครับเป็นรายการ U20 รอบคัดเลือกนะครับที่จะจัดขึ้นในเดือนมีนาคมปีหน้าแต่ว่าทีมไทยเองเนี่ยแหละครับเป้าหมายคือการผ่านไปเล่นในรอบนั้นครับและต้องการเข้าสู่รอบรองหรือว่าเป็น1ใน4ทีมสุดท้ายเพื่อได้ตั๋วไป U20 ชิงแชมป์โลกในปีเดียวกันนี่คือสิ่งที่เราวาดฝันเอาไว้นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผลงานอาจจะสวนทางกันแล้วก็ในเชิงการบริหารด้วยครับที่ความชัดเจนในเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยไม่ได้มีมากพอให้กับสตาฟแล้วก็แผนในระยะยาวในการสร้างทีมและควานหานักเตะคุณภาพตามบริษัทในระดับ U20 เนี่ยนะครับไทยเรายังไม่เคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมาก่อนครับแต่ว่าในระดับเอเชียเราถือว่าเป็นขาประจำก็ว่าได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายการนี้ตอนใช้ชื่อเป็น AFC U19 ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น U20 ในครั้งนี้เพราะว่าขยับช่วงเวลาการแข่งขันแต่เอาจริงๆครับไม่ได้มีการปรับรุ่นอายุครับก็คือใช้ปีเกิดพ.ศ.เลขคู่ซึ่งการแข่งขันจะเกิดขึ้น ทุกๆ2ปีครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นคิวของเด็กในปีพ.ศ. 2546 ซึ่งเกิดตรงกับปีคริสต์ศักราช 2003 นะครับในทีมก็จะมีนักเตะปี 46 และก็ 47 พอๆกันแหละครับอย่างใน 23 รายชื่อก็มีเด็กปี 46 อยู่ 10 คนเด็กปี 47 อยู่ 10 คนส่วนที่เกิดปี 48 ก็ถือว่าแบกอายุขึ้นมา 2 ปีและยังเล่นในสมัยหน้าได้อีกชุดนี้ก็มี 3 คนที่บอกว่าไทยเราเป็นขาประจำเพราะว่า ตอนที่เราเข้ารอบสุดท้ายติดต่อกันมา 14 ครั้งหรือว่า 28 ปีเนี่ยนะครับรวมกันก่อนจะพลาดในครั้งล่าสุดคือปี 2020 ตอนนั้นก็แคนเซิลไปเพราะว่าโควิดพอดีก่อนจะกลับมาแข่งอีกครั้งในปีนี้คู่แข่งในรอบคัดเลือกนะครับเราอยู่ในกลุ่ม G นะครับครั้งนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งโอมานเป็นเจ้าภาพอัฟกานิสถานและก็ฟิลิปปินส์อยู่ในสายเดียวกับเราจะแข่งพบกันหมดเอาแชมป์กลุ่มรวมถึงอันดับ2ที่ดีสุด5ทีมจาก10กลุ่มตัดครึ่งๆเลยนะครับเข้าสู่รอบสุดท้ายรวมเป็น15ทีมและก็บวกกับทางเจ้าภาพ มาถึงตรงนี้ครับคู่แข่งของทีมไทยขอเริ่มต้นที่โอมานเคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายแค่2ครั้งครับในปี 2000 และก็ 2014 ส่วนอัฟกานิสถานเนี่ยก็เคยเข้ารอบครั้งสุดท้ายนู่นเลยครับ 1978 ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเพื่อร่วมชาติอาเซียนชุดนี้เราชนะมาแล้วนะครับในชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันชนะด้วยสกอร์หืดจัดรูปเกมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเวทีเอเชียของฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ารอบครั้งล่าสุด 1975 ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ชื่อชั้นเป็นรองทีมชาติไทยทั้ง3ทีมเลยนะครับจริงๆไม่ใช่งานยากแค่อย่าประมาทก็พอความพร้อมของทางซาบาดอร์ไบโรกาเซียที่คุมทีมชุดนี้ตัดตัวนักเตะเหลือ 23 คนสุดท้ายแล้วก็บินไปที่โอมานในคืนวันอาทิตย์ทั้งหมด 22 คนส่วนสิทธาบุลล่าที่ลงเล่นให้กับคัสตอมในเย็นวันเดียวกันก็บินตามสมทบในวันจันทร์ตอนนี้ full team แล้วนะครับมีเวลาซ้อม2วันที่โอมานซึ่งเวลาที่โอมานช้ากว่าไทย3ชั่วโมงด้วยกันก่อนหน้านี้ครับได้เก็บตัวร่วมกันประมาณ 80-90% ตลอดระยะเวลา10วันในแคมป์ที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีมีการลงทีมภายในแบบปิดเสมอกับปตท.ระยอง U18 2-2 และอุ่นปิดเอาชนะฮ่องกง U20 3-0 ก่อนมาเจอฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งมีการถ่ายทอดให้ชมนะครับผ่านทาง AIS Play เมื่อวันศุกร์ ก็ชนะไป 2-0 จากการยิงของธนกฤษละออไขและก็วินัยเอี่ยมโอดซึ่งตลอดทั้ง3เกมก็ได้ลองใช้ผู้เล่นครบทุกคนแล้วครับหลักๆไม่น่าห่วงผมมองว่า 70% นะครับเพราะว่ามันหายไป 30% ช่วงที่ฝนตกเนี่ยเห็นได้ข่าวมีน้ำท่วมที่พัฒนาสปอร์ตคลับนะครับไป2วันไม่รู้การซ้อมเป็นยังไงกันบ้างแต่อาจจะเอาโปรแกรม weight ไปสลับก็ได้ในรายชื่อเนี่ยเคยติดทีมมายาวนานอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มี 7 จาก 23 คนที่อยู่กับซัลวาดอร์มาตั้งแต่สมัยชิงแชมป์เอเชีย U16 และมี 13 คนจากชิงแชมป์อาเซียน U19 เมื่อ 2 เดือนก่อน และมีเพียงแค่ 3 รายเท่านั้นนะครับที่มาเข้าแคมป์กับทีมชาติรุ่นนี้เป็นครั้งแรกคือ 3 ตัวที่เล่นอยู่ในต่างประเทศนั่นคือยานิกนุสบอมจากอะคาเดมี่ของยังบอยซึ่งเคยมา U23 แล้วนะครับชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานเล่นเกมเดียวแล้วก็บอกว่ากลับไปสอบส่วนอีก2คนน่าสนใจครับกฤษณะภูมิรินทร์และก็จิรพัฒน์ภูมิรินทร์จากอะคาเดมี่ของทีม FSV Frankfurt สโมสรในลีก 4 ของเยอรมันสำหรับรายชื่อทั้ง 23 คนนะครับที่บินไปโอมานถือว่ามีการปรับ 3 ตำแหน่งจาก 23 คนที่ประกาศเมื่อเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวนะครับคือพลเอกมณีกรเจนเซ่นมีอาการบาดเจ็บและถอนตัว ก็ไปเรียกทางฝั่งของโรนันเปรเมนเข้ามาเสริมจากเมืองทองนะครับซึ่งแน่นอนแหละหลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยมาอยู่กับเมืองทองเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่ได้มีชื่อเลยติดทีมชาติได้ไงก็เอาเป็นว่าทีมงานเขาก็ไปดูแล้วกันแล้วเขาก็เห็นว่าศักยภาพน่าจะลองเอามาเล่นได้แล้วก็เคยไปเล่นในรายการทันเนียนคัพมาแล้วนะครับล่าสุดที่เอาไปลองมารวมถึงมีตัวเพิ่มมาอย่างเจ้าปอนที่สุดท้ายแล้วนะครับลำพูนก็ปล่อยตัวมาให้จนได้ซึ่งทั้งโรนันแล้วก็ชนภัทรก็ตามเข้าแคมป์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่วันบินจะตัดตัวเอาทางชัยพลอดทนเนี่ยออกไปแทน ส่วนที่เป็นปัญหาเล็กๆนะครับที่กระทบมาจากอาการบาดเจ็บของชฎิลแซ่เอียทำให้ชลบุรีต้องขยับมาใช้วรวุฒิสุขนาเป็นตัวจริงและจำเป็นต้องใช้ชมพัฒน์บุญเลิศมานั่ง standby เป็นตัวสำรองทำให้ชมพัฒน์ต้องถอนตัวจากทีมชาติกระทันหันครับทีมก็เลยไปเรียกทางกสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลจากอัสสัมชัญเข้ามาทดแทนรายนี้ไม่ต้องห่วงครับเคยเป็นมือหนึ่งของรุ่นนี้มาแล้วนะครับตอน U12 ถึง U14 มาดูขุมกำลังครับ 23 คนที่ขนไปเรียงตามตำแหน่งเลยนะครับซัลวาดอร์น่าจะยึดระบบเดิมคือ 4-3-3 อยู่แล้วเริ่มที่ประตูนั่นคือณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาผลงานดีนะครับตลอดทั้งการเซฟการออกบอลด้วยเท้าด้วยภาษียังเป็นมือหนึ่งของทีมโดยที่กฤษณะภูมิรินทร์พร้อมมาขับเคี่ยวส่วนกสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลเพิ่งเข้ามาน่าจะเป็นตัว standby คู่เซนเตอร์เนี่ยได้ขุมกำลังหลักมาแบบครบเลยนะครับชนภัทรบัวพันธ์กัปตันทีมก็เป็นตัวยืนปะทะคู่กับทีกวินจันศรีตัวเก็บกวาดแล้วก็จะเป็นคนบิวอัพเกมด้วยเท้าซ้ายโดยสำรองเนี่ยจะเป็นกสิเดชกาลสินธุ์และก็ภัทรพลศึกษากิจแบ็คขวาต้องเช็คบุคลีเหลมดีครับที่ถูกวางตัวเป็นผู้เล่นชุดหลักในตำแหน่งนี้แต่มีอาการบาดเจ็บไปในวันที่อุ่นกับฮ่องกงซึ่งยังมียานิกนุสบอมพร้อมลงแทนอีกคนหนึ่งโดยที่ในรายของนุสบอมเนี่ยถูกโยกไปลองในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับเพราะฝั่งซ้ายจะมีเพียงแค่โรนันเปรแมนเพียงแค่คนเดียวตำแหน่งนี้ยังน่าห่วงเพราะว่าทีมขาดตัวหลักอย่างธวัชชัยอินประโคนที่ติดภารกิจต้องไปซ้อมกับคอนซาเรซัปโปโรในช่วงนั้นพอดีนะครับที่ทีมแข่งขันคือตอนนี้มีชื่อเป็นสำรอง กับบุรีรัมย์ชุดใหญ่บ่อยครั้งแต่ไม่ได้ลงแต่ช่วงเวลาที่ทีมชาติแข่งเนี่ยมันไม่ใช่ไปทีมฟีฟ่าเดย์ดังนั้นบุรีรัมย์ส่งเด็กไปฝึกฟุตบอลที่เจลีกของญี่ปุ่นก็ถือเป็นหนึ่งโจทย์ที่น่าสนใจนะครับส่วนแดนกลางตัวรับแน่นอนเป็นสิทธาบุญล่าครับที่เพิ่งจะไขว้ยิงสุดสวยให้คัสตอมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตัวจริงอยู่แล้วครับโดยที่กสิดิตก็ขยับขึ้นมาเล่นได้ด้วยส่วนวาริชชูทองเป็นตัวสำรองตำแหน่งนี้ก็ไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้เหมือนกันมิดฟิลด์ตัวบน2ตำแหน่งนะครับถ้าเน้นรัดกลุ่มซาบ้าเนี่ยชอบเลือกธนวัฒน์สายเพชรลงไปเป็นตัวไล่เก็บบอล ไล่บี้ไล่อัดแล้วก็มีซีโฟคาคณะคำยก playmaker ตัวเก่งเนี่ยยืนทำเกมเป็นตัวจริงร่วมกันโดยที่พิรันบัวไขตัวรุกสำรองเป็นไพ่เด็ดที่ลงกลางรุกก็ถือว่าทำได้ดีปีกขวาก็ได้อีกคนนะครับ standby อยู่นั่นคือธวัชชัยโอชารส2คนนี้นะครับทั้งพิรนันท์แล้วก็ธวัชชัยเนี่ยตัวแทนจากหนองบัวถือว่าเป็นทีมที่ปั้นเด็กดาวรุ่งได้ดีนะครับเล่นโตเกินอายุจริงๆเกมรุกปีก2ข้างเริ่มชัดเจนนะครับธนกิจลอไขแล้วก็เกริกพลอาบรำสองนักเตะจากอะคาเดมี่ของ BG ได้ร่วมกันมาตั้งแต่เป็นเด็กก็จะเป็นตัวจริงจากผลงานที่ชัดเจนตลอดการเตรียมทีมโดยมีธนาวุฒิโพชัยและก็สงครามสมุทรน้ำพึ่งพร้อมในการลงเปลี่ยนเกมกองหน้าตัวเป้าที่มี3คนนะครับดูแล้วตัวจริงคงจะเป็นวินัยเอี่ยมโอดที่ดูจะมีประสบการณ์และความครบเครื่องรวมถึงร่างกายที่ดีสุดส่วนภูมิเนตรทองคุยก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจถ้าต้องการกองหน้าตัวใหญ่ลงไปยืนปักเอาไว้และอีกคนนั่นคือจิรพัฒน์ภูมิรินทร์ตัวใหม่ในทีมชุดนี้ที่ต้องรอโอกาสทีมไทยนะครับจะลงแข่งที่อัลซาดาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ทั้ง3นัดนะครับโปรแกรมเจออัฟกานิสถานวันพุธที่14กันยายนเวลา 2 ทุ่มซึ่งเป็นคู่แรกของวันนัด2เนี่ยเจอฟิลิปปินส์นะครับวันศุกร์ที่16กันยายน 5 ทุ่ม 45 นาทีซึ่งเป็นเวลาของคู่2และวันสุดท้ายพบโอมานเจ้าภาพ18กันยายนวันอาทิตย์นะครับเน้นย้ำเวลา 5 ทุ่ม 45 เช่นเดียวกันได้ตัวหลัก 90% แบบนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับกับรอบคัดเลือกยังไงต้องผ่านเข้าที่1ของสายซึ่งเราจะได้ไปตัดสินผลงานของทีมชุดนี้ที่สมาคมเนี่ยฟูมฟักมานานตลอด 4-5 ปีว่าจะไปถึงขนาดไหนในเอเชียนคัพเพราะว่าเอาจริงๆไม่ต้องถึงบอลโลก U20 หรอกครับแค่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์อย่างน้อยรอบ8ทีมก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเอาใจช่วยทีมชาติไทยกันแล้วกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผมนั้นเล่าให้ฟังแน่นอนแหละครับมันก็จะมีปัญหาระหว่างทางมาด้วยแล้วการเตรียมทีมที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องมากขึ้นนะครับขอโปรแกรมในการเก็บตัวอย่างน้อยได้มา10วันก็ถ้าลงรายละเอียดจริงๆเนี่ยยังเชื่อว่าจะเป็น10วันที่มีคุณภาพแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าก็ไม่ใช่งานง่ายในการที่เด็กหลายคนนั้นยังขาดประสบการณ์ในนามทีมชาติถึงแม้ว่าจะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ความกดดันมันก็มีกับฟอร์มที่บอลเยาวชนของเราในช่วงหลังเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามเชียร์แหละครับถ้าดีเราก็ชมแต่ถ้าเกิดไม่ดีเราก็ติเพื่อก่อนะครับถือว่ามา ดูบอลไทยให้สนุกขึ้นอย่าเชียร์เพียงแค่ตอนมันประสบความสำเร็จนะครับต้องดูตอนที่เป็นปัญหาด้วยจะได้รู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาเวลามันแก้ถูกทางหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปแล้วเชียร์ช้างศึกนะครับเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์สวัสดีครับ